สวัสดีครับ ก็มาพบกับลุงบุญพาชมอีกคลิปนะครับ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆไป ห้างที่ข้างสวนนะครับ ไปชมห้างที่ข้างสวน ก็หลายวันแล้วนะครับ ไม่ได้เข้าไปเยี่ยม วันนี้ สภาพห้างจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมครับ ไปด้วยกันครับ นี่ครับก็อยู่ ริมชายป่านะครับ ก็เดิน ไปด้วยกันนะครับวันนี้ก็ผ่านธรรมชาติ นี่ก็เป็นต้นกระเพาะนะครับ เป็นต้นกระเพาะ เป็นต้นพลับพลา ก็เข้าช่วงฤดูแล้งครับเพื่อนๆ เข้าช่วงฤดูแล้งก็อาจจะ แห้งเหี่ยวไปนะครับ ดูดิครับ เป็นธรรมชาตินะครับ อย่างเขียวสดใส อยู่บ้าง นี่ครับก็เป็นลำห้วยที่ลุงบุญเคย นำโพงพางนะครับ มาดักไว้นี่ครับ ตอนนี้ก็แห้ง ตรงนี้ก็เป็น สระน้ำนะครับ เป็นสระน้ำเป็นบ่อ ก็ยังมีน้ำอยู่นะครับ นี่ครับก็เป็นลำห้วยเล็กๆตอนนั้นก็มีโพงพางนะครับ ตอนนั้นมีโพงพาง นี่ครับขอฝากเพื่อนๆเดิน ลัดเลาะชายป่าไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไป เยี่ยมห้างกันนะครับ นี่ก็เป็นต้น ต้นปลิงนะครับ ต้นปลิงใหญ่นะครับ ก็ยังไม่ ออกลูกนะครับ ยังไม่เห็นลูก มีนะครับ มีนะครับ ลุงบุญมาเจอแล้วนะครับ ก็ลูกของเขาก็เริ่มมี เดี๋ยวลุงบุญ จะให้เพื่อนได้ดู จะเห็นหรือเปล่า เพราะว่า เขาหมดแล้วนะครับ ลุงบุญ ลุงบุญมองไม่เห็นเมื่อสักครู่นะครับ ก็เขาล่วงหล่นไปหมดแล้วนะครับ ก็นานครับ ยังมีสี ส้มๆอยู่ตรงนั้นครับนั่นนะครับ เป็นลูกที่เขาสุกแล้วนะครับ ก็เริ่มหมดแล้วครับ เริ่มหมดแล้วครับ ลุงบุญคิดว่าไม่เป็นครับ สุดท้ายก็เป็นแล้วนะครับ แต่เขาก็เริ่มหมดแล้วนะครับ ครับ ก็ เดินลัดเลาะไป อย่างห้างดีกว่าครับ นี่ครับก็ผ่านชายป่า ลัดเลาะไปนะครับ นี่ก็เป็นอีกทางหนึ่งนะครับ ซึ่งก็มาทะลุลำห้วยนะครับมาทะลุลำห้วยที่ลุงบุญได้ให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ มาทะลุลำห้วย ก็น้ำก็เริ่มแห้งขอดแล้วนะครับ น้ำเริ่มแห้งแล้วนะครับในลำห้วยก็ มีเพื่อนๆ เข้ามา เล็มตัดหญ้าให้วัวนะครับ น้ำก็ยังมีบ้างนะครับเล็กน้อย โน่นครับ ส่วนห้างลุงบุญก็อยู่โน่นครับโน่นครับ ไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่าครับ โน่นครับอยู่โน่นครับ โน่นกับห้างลุงบุญอยู่โน่นครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆลัดเลาะไปทางชายป่าโน่นครับมีป่าครับ มีป่าเดี๋ยวก็จะ พาเพื่อนๆลัดเลาะไปอีกทางนะครับเราไม่ลงห้วยนะครับเพราะว่า ถ้ามองแบบนี้นะครับเหมือนมีน้ำเล็กๆเนี่ยแต่ยังลึกนะครับ ความลึกก็ยังประมาณสัก ห้าหกสิบเซนได้นะครับ ก็โน่นครับห้างอยู่โน่นเดี๋ยว ไปห้างกันเลยครับ ครับนี่ครับเพื่อนๆครับก็ เดินมาก็ถึงกอไผ่แล้วนะครับ ถึงกอไผ่แล้ว นี่เป็นกอไผ่ที่ลุงบุญได้ทำการ ตัดหน่อเมื่อวันก่อนนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆห้างครับ นี่ครับพอหลายวันแล้วไม่เข้ามาก็มีหน่อขึ้นมาใหม่อีกนะครับ นี่ครับมีหน่อขึ้นมาใหม่อีกแล้วครับ นี่อีกหน่อด้วยนะครับนี่อีกหน่อด้วยนะครับ ก็มีสองหน่อเดี๋ยว กับมีแขนงเล็กๆขึ้นมานะครับ เดี๋ยวลอง ดูว่ามีหน่อใหญ่ๆบ้างหรือเปล่าครับโน่นครับมีครับมีหน่อใหญ่ครับ โน่นครับอยู่ตรงโน้นครับโน่นครับมีหน่อใหญ่อยู่นะครับ มีหน่อใหญ่ด้วยนะครับ ก็ พาเพื่อนๆมาชมเมื่อวันก่อนก็วันนี้ ห่างหายไปหลายวันก็เข้ามานะครับ เรามาชมห้างกันครับ ถึงเลยครับโน่นครับเพื่อนๆครับ ถึงแล้วห้างครับ โน่นครับ ก็ต้องดูรอบๆก่อนนะครับดูรอบๆก่อน ก่อนที่เราจะขึ้นห้างก็ต้องตรวจ รอบๆห้าง ให้ดีนะครับ เผื่อมี สัตว์ไม่พึงประสงค์นะครับ โน่นครับ บนห้างนะครับ ก็คอยสังเกตให้ดีก่อนนะครับใต้ห้างครับ เผื่อว่าจะมีจำพวก สัตว์ร้ายนะครับจำพวก งูเหลือมนะครับเพราะว่าอยู่ริมน้ำ บริเวณนี้มีงูเหลือมนะครับ ก็คอยสังเกตให้ดีก่อนนะครับ เผื่อเขาจะ ขึ้นไป พักผ่อนนะครับ ก็ต้องรอ ดูให้ดี ก่อนที่เราจะขึ้นนะครับ ครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆ ขึ้นไปชมนะครับ นี่ครับ นี่ครับ พื้นห้างก็ยังแข็งแรงอยู่นะครับก็ยังแข็งแรงนะครับ ยังแข็งแรงอยู่นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นมาด้วยกันครับ นี่ครับลุงบุญก็ได้นำฟืน เพื่อที่จะก่อไฟแต่วันก่อนไม่ได้ก่อนะครับเพราะว่า เข้าช่วงหน้าแล้งครับลุงบุญก็ไม่กล้าก่อนะครับเพราะว่า หากมี ไฟตกลงไปด้านล่างก็อาจจะเพลิงเกิดเพลิงไหม้ได้นะครับ ครับก็เลยเก็บมาวางไว้ อย่างเดียวนะครับ ครับ ก็ยังแข็งแรงนะครับ พื้นห้างก็ยังแข็งแรงนะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะ โยกไปบ้างนะครับ ถึงว่าแม้ว่าเขาจะโยกแต่ก็ยังแข็งแรงดีอยู่นะครับ นี่ครับ นี่ครับก็ ส่วนด้านบนนะครับ ที่ลุงบุญได้ทำหลังคาไว้ก็เริ่มรั่ว เป็นรู แล้วนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าช่วงนี้ ไม่ใช่หน้าฝนแค่กันแดดเอาไว้บ้าง เล็กๆน้อยๆ ส่วนพื้นแข็งแรงก็สามารถที่จะ นั่งพักผ่อนได้นะครับ ยังมานอนพักผ่อนได้นะครับ นี่นะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ ก็ เดินมาก็ได้เหือเลยนะครับ ได้เหือเลย พอขึ้นมาก็นั่งพัก เดี๋ยว หากมีโอกาสนะครับเพื่อนๆครับ ลุงบุญก็จะ นำเพื่อนๆมานั่ง เล่นตอน หัวค่ำนะครับ ถ้ามีโอกาสว่างๆก็จะเดินพาเพื่อนมานั่งคุยกันอีกนะครับ ก็ รู้สึกว่าหลายวันนะครับไม่ได้มา เหงื่อ ก็ <laughs> ท่วมเลยนะครับเดินมาเมื่อกี้นะครับ ก็วันนี้ ก็แค่มาเยี่ยมห้างนะครับเพื่อนๆ ก็ยังแข็งแรง มีโอกาส นะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมานั่ง ชมบรรยากาศ ยามค่ำคืนกันอีกนะครับ แต่ช่วงนี้ลุงบุญติดภารกิจ บางอย่างก็เลยไม่ได้เข้ามานะครับ ก็คิดว่า หากมีเวลาว่างนะครับเพื่อนๆครับก็จะพาเพื่อนๆมาชมอีกนะครับนี่ครับบรรยากาศนะครับดีนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ บรรยากาศดี นี่ครับ นู่นครับสวน สวนลุงบุญนะครับสวนมะละกอก็อยู่ฝั่งโน้นนะครับโน่นครับเป็นไกลๆโน้นครับเป็นสวนมะละกอ ก็ ตอน ที่ลุงบุญได้พาเพื่อนๆขึ้นมาบนห้างนี่ก็ได้ทำการ รดน้ำมะละกอไปแล้วนะครับเมื่อสักครู่นะครับ นี่ครับก็ห้างก็ยังแข็งแรง ไม่มี คำว่าจะ หักโค่นนะครับเพราะว่า อยู่บนต้นกฐินซึ่ง หอกขึ้นมา ก็แข็งแรงดีนะครับ ครับ เพื่อนๆครับ คลิปนี้ก็ คงต้องไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่างไรแล้วก็ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ก็เป็นกำลังใจกันต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากัน ไว้ตรงนี้เลยนะครับ ก็ขอบคุณมาก สวัสดีครับ